แล้วทำไมไฟฉายใช้ไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเอายางลงก่อน
มีคนเข้าวงการกูแล้ววะ
วงการอะไรวะ
ก็แค่รู้ชู กูได้ยินมันร้อง
แล้วแล้วและไอผีก็จะเอาเพลงมึงไปร้องต่อไอคอร์สทีเนี้ย
จะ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 
<laughs>
ฮัลโหล
นี่แค่ดิชา
นี่มันเข้าวงการกูแล้ว
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ได้ยิน
มา
หกคนแล้วนะวันเนี้ยหรือว่าห้าวะ
แปดแปดแปด
เฮ้ยสิบแหละ
แปดพอแล้วไอ้เหี้ยเยอะไป
แล้วทำไมกูดูกูดูในนี้มันมีแค่ห้าวะ
ไอคอร์ส
ไอ้เหี้ยอยู่กับ
นี่ไง
โอเค
โอเค
แค่ยืนยืนอยู่ตรงนี้ห้าแล้วก็หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่คน
เอ้ยไม่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านก็มีเพิ่มมาอีก
ไม่แค่จ้า
ต้องแชร์เลยจุ๊บจ้าจ้าจุ๊บจ้าจ้าจ้า
คือไปดาวไททันเลยแล้วกัน
เฮ้ยเอาเอาดีๆนะ
มันกำลังดีด
อ่าตั้งใจตั้งใจ
ซาซาเกโย
เอาเอาเอาดีๆนะ
มามามาเอาดี
โควต้าพันหนึ่งเลยนะ
โอเคครับเดี๋ยวตั้งใจเต็มที่เลยครับ
เจอเจอก็อาซาร่าไม่เล่นกลุ่มนะอาซาร่าไม่เล่นกลุ่มนะ
สลามอะลัยกุมสลามอะลัยกุม
เชี่ยกลำคาญ
แบบใหญ่
ไม่มีแต่ไอ้เหี้ยโคตรนาน
โคตรนานเลย
ได้ทำอะไรได้ทำอะไรได้
เอาไว้สตัน
โอ้
เอาไว้สตันมอนบางตัว
บางตัวก็สตันไม่ได้อีก
ตัวไหนมีตาสตันได้หมด
นี่เรากำลังทำอะไรกันอยู่
รอด้วย
ของเยอะมากของเยอะมากเก็บให้ให้ได้
อุ้ย ไปทางไหนก็ได้ข้างขวาข้างซ้าย
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
ไอสัตว์ถืออะไรมาวะ
ท้องฟ้ายังดูสดใส
เฮ้ยใครเล่นไฟ
ใคร
ไฟอ่ะเมื่อกี้เฮ้ย
เฮ้ยใคร
ละ
ใครถอดวะ
ใครถอดอ่ะ
โอ้โหเฮียคอร์
รีบไปที่ไอ้
ไอ้คอ
คอนเทนต์เกิน
มึงก็รีบเอามาเกินไปเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ย
คอนเทนต์จิกแล้ว
ก็แค่รู้จัก
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่ทำอะไรเลย
ก็แค่รู้จุดจ้าจ้า
วิ่งกันตาเหลือกได้เนี่ยอะไรวะโอ้ยเชี่ยแล้วโอ้โอ้โหโอ้
อ่าเรียบร้อยตาย
เชี่ยเอ้ยออกมาเจอเลยอะ
มึงก็รีบดึงพลังงานเกินจะคอนเทนต์ไปไหนเนี่ย
กูยังไม่ทำอะไรได้มึงรู้ตัวไปเนี่ย
แค่รู้จุดจ้าจ้าจุดจุดจ้าจุดจ้าจ้าจุดจุดจ้า
มึงจะเอาฮาไปถึงไหน
นี่เก็บได้นิดเดียวเองอะ
เดี๋ยวไม่ได้ออกไม่ได้ออก
แม่งตังยังไม่ถึงเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์
โอ้โห
มันแลกได้มันนิดเดียวเอง
เออตังจะพอไหมเนี่ย
พอดิใช่ดิเราเนี่ยกลัว
กูบอกอยู่ว่าฟาร์มของไอ้มันจะได้แม่พัน
เฮ้ยใครเปิดไมค์
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว
เรียบร้อย ลองเพลงไม่ให้กลัวผี
ให้ผีบันทึกเสียงไหม
เออ เสียงอะไร ใครทำอะไร เฮ้ย ไปกูไปละ กลับบ้านเร็วๆกลับบ้านกลับบ้านเอาของกลับมาไอ้คอสไปเอาของไอ้คอส
ไม่เอา
เอาไปเดี๋ยวขอกลับไปเก็บก่อน
มันมีตัวกล่องด้วยไอ้เหี้ย
ใครมีอ่าวิทยุสื่อสารบ้าง
ฮัลโหล
ครับว่าไงครับ
ฮัลโหล
โอเค
เสียงใคร
มันมีตัวกล่อง
ใครมันทรมาน
ได้เฟ
ตาแดงเลย
โอ้ยใช่แล้วแล้วคอสไอ้เริ่มเลย คอสอยู่ข้างล่าง
โอเค
มีตัวกล่องด้วย
กูอยู่กูอยู่ที่ยานแล้วกูอยู่ที่ยานแล้ว
กูเจอแล้วกูเห็นแล้วกูยินเสียงอยู่
ไอตัวฉลามด้วยข้างในไอคิวอยู่ไหนดูกล้องดิ
อยู่ในบ้านเลยแหละ เนี่ยเนี่ย
มันยังเดินอยู่เปล่า
เลย
มันเจอของอยู่
แล้วเราอยู่ในยานหมดเลย
สื่อสารมาได้ป่ะมีวิทยุสื่อสาร
อยู่ในยานเปล่า ไหนวอวอไปหามันดิ
เออวอไปหามันหน่อยผมว่าเพื่อนมาอยู่ในยานหมดแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
มึงได้ของเยอะอุ้ยของเยอะอยู่นะ
รอบๆตัวมึงไม่มีอะไรเลยรอบๆตัวมึงตอนนี้ยังไม่มีอะไร
เห็นเห็นเดินนิ่งๆไม่ถืออะไร กลัวกลัว
มาช่วยขอของกลัวอะไรก็มือเปล่า
ๆอ้าวแล้วอยู่ไหนกันหมด
ในยาน
อยู่ในยานหมดแล้ว
อ้าวพวกมึงไม่ไปกันนะ
ได้ยินเสียงแปลกๆไง
พอละมั้ง บ่ายสองแล้วนะ
อ่ากลับกลับกลับ
บ่ายสามนี่มอนมอนสปอนแล้วนะบ่ายสาม
โอ้โหขนาดว่ายังไม่ spawn เมื่อกี้ยังได้ยินเสียงมันเลย
กูมีบางอย่างจะบอก
ว่า
ตั้งใหญ่แต่เดินแค่นิดเดียว
จะบอกว่าขี้
ปวดขี้ใช่ไหมว่าแล้ว
เออ
หนักเลยนะ
ไอ้นะไททันแล้วเหรอ
ใช่มันมันได้ตังค์จะสุดเลย
เจอ
เอาของมาให้ได้เยอะที่สุดนี่คือภารกิจ
ลุยเลยครับ
รอดกับยา
ก็ถ่ายได้แล้ว
ลุยเลยครับทีนี้บรรยากาศช่างเบาหวิว เฮ้ยใครเห่าวะ
ต้องมีมีของ
มีคนโดนปืนปะเนี่ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโดนปืนอ่ะ
ยังรอดไหมยังรอดไหม
ปลอดภัยดีเปล่า
โดนปืนอ่ะยังรอดไหม
โอ้โหเฮีย ไอ้เหี้ยเอ้ย เปิดเพลงเงี้ยเหรอ
โอ้โหเพลงแบบว่ามึงโดนแน่นอน
โดนแน่ลิขสิทธิ์กู
ไอ้เหี้ย เอาครับคอนแม่งเปิดไม่สนเหี้ยอะไรเลย เอาพวก เออเอาเอาพวกฟาดหัวมาดิคิว
<laughs>
เอาพวกฟาดหัวมาดิ
มึงต้องตัดดีหน่อยอะถ้าไม่งั้นโดนแน่
ไปแล้ว ไปแล้ว เอาไปแล้ว
ตามตามตาม
ฟาดหัวมาดิ เอ้ยมันขนาดเลยไอ้เหี้ย ตามทำไมไอ้เหี้ย
เราป้อมปืนนะ
ไม่ไม่ไม่เอาปืนแล้ว
เราป้อมปืนนะ ยังไม่เจอของเลยเดินมาเนี่ยเพื่อนเราอยู่ในหมดเนี่ยเพื่อนเนี่ยเอาของหมดแล้วเหรอ
ตัวอะไรไล่คอสมา ต้องต้องฝ่าต้องฝ่าป้อมปืน
ต้องฝ่าป้อมปืนเข้าไปใช่ไหมถึงถึงจะเจอของอ่ะแต่ว่าด้านนอกหมดแล้วดิใช่ไหม
กูปิดป้อมปืนให้แล้วมันปิดแค่แป๊บเดียวนะ
โอเคโอเคโอเคมันมันสั่งปิดจากในยานได้ใช่ไหม โอ้โห
มึงต้องตัดดีหน่อยอะ
แม่เอ้ย
มึงมึงไม่ติดแน่นอนถ้ามึงตัดดีหน่อยตัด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 ไปเลย
แม่งบอกว่าไม่กล้าดูชา
กูต้อง
ตัวของเพลงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มัน ไอ้ไอ้
ตัวของเพลง
ไอ้นี่มันเด็กเหี้ยอยู่แล้ว มันอยู่หน้าประตูอะ หน้าตะป้อมแค่ตะป้อมปืน
ชิบหายละ โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
คอน
ไปก่อนทั้งนั้น
พวกกูอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
พวกอ้าวไม่ใช่ทิ้งไว้ในในบ้านเหรอ
ไม่เอามา
มีคนตามมามีคนตามมาปิดยานหน่อยมีคนตามมามันมาแล้ว
อะไร
เรียบร้อย
เงียบเงียบ เหี้ย
เอื้อ
อะไรโอ๊ตก็ตายเอ้าแล้วไอ้เหี้ยนี่เอายานขึ้นทำไมอ่ะ
เรียบร้อย ไม่นะ
ตาย เอาไอ้คอยานขึ้นเหรอ
เออไอ้คอสเอายานขึ้นไอ้เหี้ยแม่งสังหารหมู่ไอ้สัตว์
เอ้า สังหารหมู่ไอ้เหี้ย
โดนอะไรตาย
คอยไปสังหารหมู่
ไอ้คอสมันเอายานขึ้น
โอ้ย
เอ้า
โอ้ตัง
อืมยึดเลยเหี้ย
ของกูเดี๋ยววะ เอามาที่
ไอ้เหี้ยเล่น
ไอเด็กเหี้ยนี่
ใส่หน่อย
เหี้ยไม่รู้เรื่องไอ้สัตว์
แม่งวิ่งตามตูดมาอย่างไวตัวอะไรตามมาจุดแดงๆหันไปเฮีย
แม่งเปิดเพลงอย่างดังไอ้เหี้ย
ที่ได้ของแล้ว
มันล่อมานี่หว่า
ก็แค่จะ
มันมันโดนตัวอะไรโดนตัวอะไรกัน
โดนหมาดิหมา
หมาน่ะ
หมากัดอะ
เข้ายานมา
หมา หมาเข้ายานนี่
ใครทำวะไอ้เหี้ย
โคตรพ่อโคตรแม่มึงไงเหี้ยทำอ่ะ
ไม่ต้องถามไม่ต้องถามไปเลย
มึงไม่ทำหรอกโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะทำเมื่อกี้
ลากหมาเข้ายานด้วยนะ
กูกำลังฟังเพลงเลยเกี่ยวอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วของหล่นหมดเลย
ของหล่นดีนะของหล่นในยานน่ะ
เสียแต่ยังมี night vision
ดาวเดิมปะเนี่ย
มันตายบนยานกันเลย
อยู่นะไม่เสียทางไหนวะ
ใน ในในชั่นยังได้อยู่ทำไมไม่
ตายบนยานมันก็จะตกบนยานนั่นแหละ
ดาวเดิมด้วย
ชั่นไม่เสียเลย อ๋อมันไม่หายเนี่ย
ได้ดาวเดิม มันมันมันได้ตังค์เยอะสุดไง
เชื่อ แต่อันนี้กูหายอ่ะแม่งอันนี้หายอายุ
ไป
โชเวลกูหาย
อยู่นี่ shovel อยู่นี่ ไปไป
กูสั่งมาหนึ่ง รอรอมันลงมา อยู่ยานคนหนึ่ง
อยู่ยานสักอ่าอยู่ยานเฝ้ายานสังเกตการคนหนึ่ง
ไม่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 
ลูกของเพียบเลย
ก็ยังไงของอะไรวะ แหวน โอเคได้แหวนแล้วกลับบ้านก่อน
เจอแล้ว
โอ้ของเยอะนะนี่
เยอะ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 เอากลับไปเก็บเลยก็ได้นะ
ไม่อะ
ได้แหวนมาแหวนราคาเท่าไหร่วะ
ไม่รู้
เอาของใหญ่มานี่มา อืม อ่าปลอดภัยอยู่ใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้เพื่อนปลอดภัยอยู่ ระวังนะคิวด้านในมีมีตัวประหลาด
ข้างในไม่ได้มีแค่ป้อมปืนสองป้อมมีสี่
มี คิวคิวลองคิว อีกคิวมันเจอน่ะ อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าอย่าเข้าตามไปนะอย่าเข้าไปเจอเจอเจอถอยออกมา
ตีตีได้ปะคิวตีได้ปะตีได้ปะ ไอไอคิวตายแล้วเหรอ
ยัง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  มันแอบอยู่ตรงมุมอะ
คิวตีได้ไหมคิวตีมันได้ปะ
ฮัลโหลคิวได้ยินเปล่าคิว
เอ้า
ออกยังออกยัง
ทำไม ทำไมมีเสียงไอ้เปล่าวะ
กูออกแล้วนะกูออกแล้วนะ
มีสองตัวแล้วเกิดสองตัวแล้วออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยมีสองตัวมีสองตัวออกมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เงียบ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  มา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 เกิดข้างนอก
จะได้แต่บายเลยเหรอตัวเฮียดิ
เฮ้ยตัวใครอะมึงใครปิดกล้องไว้สัตว์แป๊บนึงเมื่อกี้อะไรอะ อะไรอย่าเพิ่งกดดิ
เงียบเงียบเงียบหมาหมาหมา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 มา
อะไรแดงๆวิทยุด้วย
กูตายกูว่าแล้วอ่ะ
เย้
ไม่น่าพอ
คอร์สอะ วางไปคอร์ส
คออยู่นี่ไง
ใส่กระเด้าพื้นด้วย
ไอ้สัตว์กูเจอสองตัวแล้วกล่องเพลงตัวหนึ่ง
กูเห็นแล้วเห็นในแมปแล้วสองตัววิ่งมาเลยอ่ะ
มันมันสรุปสรุปมันตีได้ไหมสรุปมันตีได้ไหมไอตัวหุ่นไม้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ตีไม่ตาย
ไม่น่าได้วะ
เราจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นมา
ว่า
โดนหักคอ
มีหุ่นไม้หนึ่ง
เป็นหัว
เหรอ
ตัว
สปริง
แมงมุมสองตัว ป้อมปืนประมาณเจ็ดป้อม ข้างใน
โอ้โห
ก็คือมีหน้าทางเข้าสอง เข้าไปทางขวาอีกหนึ่ง แล้วก็ข้างในห้องอีกประมาณสี่อัน
นี่เป็นหน่วยกล้าตายด้วย
ก็คือป้อมปืนเป็นป้อมปืนเจ็ดป้อมโคตรเหี้ยมาก
เข้าไปเสี่ยงเลยนี่หว่า
ยากตรงที่ป้อมปืนดักทางเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
เหี้ยเลย
เจออะไร
ตันเหรอ
เรียนถือนี้ไปด้วยเนี่ย ถือนี้ไปด้วย
อะไร
แฟดแฟด เอาไว้สตันสตันมอน เอาไว้วิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย หืมแดงแป๊ด
อะไร
ป้อมปืนเลยดิ
ป้อมปืนเลยใครวะ
คิว
ครับ
พ่อนี่คืออะไร
ฮะ
ชิบหายละถอยเถอะกูเจอกูเจอผีเสื้อแดง
ไอ้เหี้ยกลับกลับไปยานกลับไปยาน
หาทางกลับให้หน่อยดิไปเลยไปเลยไปเลย
กลับไปยานเลย
เบียน
ตกตกไปตก
ขวา มาทำไม
มีคนเจอผีเสื้อแดงไอ้เหี้ย
กูเจอผีเสื้อแดงแล้ว
เอาไปดิฮะงั้นอะ
คิดหาหาของขึ้นมา
กลับกลับกลับกูเจอแล้ว
มันใครเจอใครเป็นคนเห็นใครเป็นคนเห็น
กูอยากเห็นน่ะ
อ่างั้นก็มันไล่โอ๊ตอยู่
ทำไมต้องเป็นกูวะ
โอ้ยเหี้ยเรามาช่วงต้องการเงิน
แล้วมันต้องเป็นกูไม่กูเห็นเว็บจ่าๆเลยเฮียมองกูอยู่ตรงปากทาง
โอ๊ตโอ๊ตอย่าเข้ายานโอ๊ตอย่าเข้ายานอย่าเข้ายาน เดี๋ยวมึงจุกไม่ได้มึงจุกจุกมันอยู่ข้างนอก
ทำไมอ่ะ
ถ้ามึงตายมันจะไล่คนถัดไปต่อมึงจะเห็นคนเดียวตอนนี้ตอนนี้มึงจะเห็นมันคนเดียว
โอ้โหเชี่ยแล้ว
เห็นมันมันวิ่งชุกไหม
วิ่งจุกกันไว้วิ่งจุกกันเนาะ
หาของต่อแล้ว
ข้างบนได้ไหมมันมันรอดไหมข้างบน
ต้องไปหาของต่อต่อ
เออลองปีนยาน
บนยานมันรอดไหมวะ
ปีนปีนหัวยานดิรอดปะ
เปลี่ยนหัวยานเออเดี๋ยวกูลองดู
มันมันมีกล่องดนตรีที่มันมันบรรเลงเพลงแล้วเข้ามาแล้วหนีไฟไหม
อ้าวเหี้ยละ มันได้หนีไฟมันอยู่ไกลจากประตูหลักปะ
ไม่รู้ไม่ยังไม่ได้เข้าเลย เราจะกลัวไม่ได้เราเดี๋ยวเราตายหมด
ตอนนี้กูยังไม่เห็นตัวผีเสื้อแดงตามมานะ
เอออยู่รอมึงมึง standby ไว้เพราะว่าตอนนี้มึงเห็นมันแค่คนเดียว
มันอาจจะไม่ถึงเวลาล่าเขาก็ได้มั้ง
ตัวอะไรวะ
test test ตรง power นะดึงเมื่อไหร่
มีมีตัวอะไรไม่รู้ดักดักทางออกบันไดหนีไฟอยู่
จะฟาร์มต่อเลยไปเลยให้ไปเลยจะได้ดึง power
ยังไงดีวะ
ทุกคนปลอดภัยดีไหม
ไอ้คอสคอสเป็นไงบ้างคอส
โลโล
ได้ได้ยินไหมริวได้ยินไหม
ได้ยินตอนนี้ห้องพลังงานถ้าเกิดดึงพลังงานออกไปอ่ะมันจะได้อยู่ แต่แค่อยู่ที่ว่าทุกคนปลอดภัยไหมตอนนี้จะได้ดึงเลย
ไอ้คอสเข้าบันไดหนีไฟไปแล้วเงียบแล้วน่าจะตาย
กลับมายานเลยไหมหรือว่าไง
โอ๊ตเป็นไงบ้างโอ๊ต
ตอนนี้กูเหมือนได้ยินเสียงมันอยู่นะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ากูไม่เห็นตัวมันนะตอนเนี้ยออกยานเลยไหม
โอ๊ตโอ๊ตเข้ายานได้ไหมโอ๊ตเข้ายานได้ไหมวิ่งเข้ามา
ไป
เอาวับวับเอาคนอื่นออกมาวับเอาออกมาวับเอาออกมา
แม่งนิ่ง แม่ง โอเคชัดเจน คิวตาย โอเคออกยาด่วนๆ
โดดเลยโดดเลย
โอ้ยเฮียตายไหม
เร็ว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 
จะกดวอลแบบเฮียก็ยิงอยู่ข้างกัน
เฮียตกใจ
ตึกดีเลย
รู้ไหมความรู้สึกที่กูเจอมันกูเป็นไงรู้ป่ะมือกูสั่นไปหมดเลยเฮียกูหันกลับไปก็จะเดินไปกลับกลับมากลับมาประตูกูจะกลับไอ้ใครบ้างวะริวกับคิวมั้งเนี่ยกูว่า
แล้วไง
เออ
เออจะกลับไปดูประตูดีกว่าว่ะ หันกลับมาปุ๊บเจ็ดแม่เอ้ยใส่เสื้อสีแดง
ยังไงสองคนเนี้ยเกิดอะไรขึ้น
หัวสปริงเลย
พ่อง
โดนนะตัวแตกกันนะ
ไม่พอ เฮ้ย
ระเบิด
ไม่พอ
ระเบิด
โอ้ยสองร้อยเก้าสิบหกบาท
ลองขายดู
เจ้าของช่องไปไอ้นี่ทำงานหน่อยดิฮัลโหลคนดูเขารอดูอยู่
ทำอะไรวะ
สังเวยสังเวย
ไป
ไม่กูไม่สั่งเวยรอบสองแน่ๆ <laughs> กูสั่งเวยไปแล้วอย่า
จังเลยรอบสองนะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูกลัวพวก
เออ เป็นลมกับผู้อ่ะ
อย่า
ยังไม่ถึง
เอาเอาไปริวนู่นเอาไปริวนู่นไปไปเอาไปริวไป
เอ้ย
เอาไปริวไปอย่ามาเอากู กูเนื้อเหนียวโอ้โหโดนหัวกูเดี๋ยวคนยานไป
ไปลองยากันนะครับ
เดี๋ยวคนยานไปอย่ามาเอากู
จะ
เดี๋ยวคนยานโอ้โห เดี๋ยวคนยานไป
สุวรรณแล้วนี่หว่า
เดี๋ยวของกูหาย
นะ ไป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 มอบกัน เว้ย
อือ <laughs> เดี๋ยวของหายไม่เอา อ้าว
ทำอะไรมันไร
เดี๋ยวของกูหายอย่า
ขอแปดแล้ววะ
เออ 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 <laughs> ไม่จบไม่สิ้นซากทีคนอื่นไม่ต้องเยอะตั้งแยะ
สังเวย
แล้วมันต้องเป็นกูอ่ะ
สังเวยใครไปเนี่ย
แสงเวอร์
สี่คน
ห้าบาท
ครับ
ไอ้เหี้ย
โคตรถูกเลยเฮียเอ้ย
ค่าตัวห้าบาท
เอาปาก
ค่าตัวช่างน้อยนิดก็แล้วกัน
ทำไมจ้า
<laughs> เฮียค่าตัวกูห้าบาทเองเหรอโอ้กูทำงานได้วันละสามร้อยนะ
ค่าตัวช่างน้อยนิด
ชุดแล้ว
สังเวยไม่คุ้มเลย
โอเคกูมาละ มาสั่งไว้คนเดียวก็ก็ไม่อิ่มไง
ห้าบาท
ปิดปิดปิด
กูพ่อหมี
มีหลังตรงนี้มันมันรอดไหมวะ
<laughs> โดนไล่ออก
ไม่รอดไม่รอด
รอดหรือเปล่าตรงนี้
แล้ว
อยู่ตู้ไปอยู่ดี
บ๊ายบายทุกคน อ้ายหูอื้อ
ว้าย
โดนไล่ออกอีกแล้วทำไมก็ต้องมาเจอผีเสื้อแดงคน แรกด้วยเนี่ยคือกูไม่อยากจะเจอ ผีเสื้อแดงอ่ะ